นะครับผม <laughs> โอ้ยขออนุญาตประกาศนำเนเดอร์นะครับผมรถหมายเลขทะเบียนกไก่ทอทหาร5620กไก่ทอทหาร5620กาฬสินธุ์นะครับไปเลื่อนรถของท่านเนเดอร์นะครับผมมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับโอกาสดีๆครับที่คณะกรรมการเมตตาทีมงานเสียงวิหกนกพงศกรให้มาร่วมสมโภชในงานประจำปีงานบุญเดือนซีในค่ำคืนนี้ขอบคุณคุณพ่อกำนันเด้อพ่อใหญ่ไส้นะครับขอบคุณ แม่ผู้ใหญ่จุ๋มนะครับขอบคุณนะครับสารวัตรกำนันพร้อมแม่ใหญ่เขียวนะครับนางอยู่ใส่เนาะเนาะแม่ใหญ่เขียวพ่อใหญ่ไส้แม่ใหญ่จุ๋มก็ได้
โอ้ย มาเอิ่นคักเอิ่นเนี่ย
ไม่ค่อยเอื้อนซื้อเหรียญล้นละเนาะ มันจังบ่คือหัวหน้าวงอื่น ซื้อเหย้าซื้ออีหลีเฮาก็จำบ่ได้เด้อไอ้อันเอื้อนง่ายๆนี่เอื้อนง่ายคือยังแม่เขียวพ่อไส้แม่จุ๋มนั่นเห็นบ่
ครับจำว่าได้
นะครับผมเอาพี่น้องครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับบัดนี้ขอฝากลูกสาวหลานนกพงศกรไว้ในอ้อมใจพี่น้องชาวตาดทองพี่น้องสีถาดอีกจักผู้หนึ่งน้ำแน่กันละกันครับในนามของนางเอกน้อยเสียงตะสะออนหลายอาอายศักคุณาภรณ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวดซัวให้อีหลาหน่อยนะครับ ช่อดอกไม้สวยๆขอบคุณอีหลาพร้อมเด้อนะครับ
หอดบนเดินหกยามฝนตกค่ำคืนน้องได้ยืนสะอื้นจนจะจืนหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆแต่น้องมารอบ่ลืมตัวน้องบ่จำผู้ต่อตอนละลอลอ แล้วบางคนห้องเสียงเจ้าจุดบังไปแสนน้องได้ยืนของแงนแนมบัดแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้า มันเสียบ่ได้สารผู้สายอ่อนคำวาจาสัตว์แม่น้ำพังหาเว่าสัญญาให้เฮาคือ น้ำ เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำหัวดังต่ำอิ่มลูบามคนวิ่งสนันเสียงดังต่ำอิ่มลูบามคนวิ่งสนันพุ่งพยานแสดงหานใกล้ยานสันสายคือจังไอจุดสะดับใจจะพักลานะคะคักลายที่ใช่ลืมน้องเพื่อของน้องนะครับบอกของเพิ่นพ่อเที่ยวยาหวังนางเสาห่วงหา
อาจารย์ขอเสียงมอนิเตอร์น้องอายหน่อยครับ
เห็นบังไฟแสนตั้ง5 3 2 1ไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปตามลมละลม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 ที่ฝ่าดังมาทมทมลอยลอยลอยไปต่อพ้นใจอายหลุดลมสั่งลายแค่เบาเท่จมลงคารมบ่สมคำจา โอ ฮะโอฮะโอฮะโอ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
สาวสวยยืนหอยืนหอ
สาวอย่าโซละยืนโอยืนโอ
เห็นพี่น้องซึ่งกลับก็เดิ
เอ็ดพี่น้องเพื่อกลับก่อนเด้อ
น ใจสะเทือนบ่มีมองมวน
ใจสละละบ่มีมองมัว
ลมทวนได้ใจอีนาง
ลมรถทวนเด้อใจอีนาง
หาข้างในกลางสันแท
แหงมาแหงมาอยู่กลางสนแห
แฟนของน้องคนเก่าเสียงเอาหักเข้ามันหวนเสียงเอาหักเข้ามันหวนในสนามทวนเลยเลื่อนเลยลงไหลยาวยาลงสีของน้องของหักของน้องของน้องจะลงห้องแม่นสุกเสียงอยากลังเสียงหัวใจบ่เก่าผูกใส่ทอบังไฟแสนจูให้ประโยชน์ฟังใจของอายตั้งหัวใจชายมันจำ
ชะ
น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้
อ้าวขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว อ้าวชมรมสาวผัวเผลอค่ะ
ผู้สาวพอเผือเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีเฮหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถอะนะมาเต้นนาหานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาปวดผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเต้นนางกำแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคน ผู้สาวพอเผลอขอเสียงหน่อยแล้ว ผู้สาวพอเผลอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจก็ขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าหาอย่าด่านินทาลูกไพ่เขามีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาแต่ก็มาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากแฟนจังค่อยออกอาการสุขเสือนำกันมาเดือมา ปวน ผู้สาวพอเพอเพเสียงหน่อยแล้ว เออ เออ ผู้สาวพอเพอเพเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไพ่เพราะมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่พอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเฮ็ดงานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเบ๊จังค่อยออกอาการช่วงเผลอนำกันมาเด้อมามวนช่วงเผลอนำกันมาเด้อมา มวน
ใช่